ฮัลโหล สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่งเกมมิ่งกันอีกครั้งนะครับผมก็ เอ่อคลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปดู ตัว เอ่อ raid บอสครับ raid บอสของกิลนะครับผมเพราะว่า เอ่อตัวกิลผมได้ สะสมไข่มุกครบหนึ่งร้อยเนาะแล้วก็ได้ทำการเปิด raid ขึ้นมาแล้ว มันจะมีเวลาหกชั่วโมงนะ เดี๋ยวผมจะไปพาไปดูว่ามันเป็นยังไง แล้วคุณจะทึ่งกับตัว raid บอสก็คือ เดี๋ยวเราดู rank กันตอนนี้ก่อนเนาะ ตอนนี้เทพแบงก์ก็ไปห้าสิบแปดแล้วครับผม โอ้โห ปล่อยเข้าไป ห้าสิบแปดนี่คือยังไง กดเขาอาจจะกดคูณตลอดเลยหรือเปล่าครับผม ไปไวมากเลยนะ เพราะผมก็เปิดไว้ทั้งวันนะ เออ นั่นแหละเขาอาจจะกดคูณตลอดตลอดหรือว่าอาจจะเป็นที่เยอะตลอดเวลาอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดู กลับมาเนื้อหาเนาะ นี่ ปึ๊บอ่า raid นี่ครับผมนี่ก็คือ อ่าตัว raid เนี่ยมันจะใช้ไข่มุกนะครับผมหนึ่งร้อยในการเปิดเปิดบอสออกมาเนาะซึ่ง ไข่มุกหาได้จากไหนไข่มุกก็ส่วนใหญ่ก็จะหาได้จากตัว dungeon ประจำวันนี่นะครับผม อ้าวอ๋อมันรีแล้วครับผม งั้นเดี๋ยวเราอ่า เข้าไปดูเราเข้ากันหนึ่งรอบนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้ไปดูว่าไข่มุกก็ได้จากไหนอ่ะ เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวผมเข้า dungeon ประจำวันก่อนเข้าได้วันละสามรอบนะครับผม ส่วนใหญ่ถ้าอยากเข้าไวๆนะเข้าช่วงหลังเที่ยงคืนเนี่ยนะครับเอ่อคนจะเยอะ ผมคิดอ่าผมคิดว่าช่วงหลังเที่ยงคืนเนี่ยคนเยอะเพราะทุกที่ผมเข้าตอนนี้ เพราะหลังจาก หลังจากมันรีอะครับผมนะเออ เพราะบางทีเข้าตอนกลางวันมันต้องรอเราก็ฟาร์มรอไปอะไรอย่างงี้นะฟาร์มรอไปได้ มันสามารถย่อได้เนาะพอกดเข้ากดจอยก็ฟาร์มรอครับผม แต่ถ้าอยากแบบปื๊ดเลยเนี่ยก็หลังเที่ยงคืนเนี่ยครับผมรีปุ๊บคนกำลังคันเลยนะคันมันก็จัดเลย ไม่มีอะไรครับผมง่ายตัว dungeon ประจำวันเนี่ย ไอ้ดันแรกนะ เอ่อดันถัดไปยังไม่เคยลงครับผมนะ คือหลักๆก็คือเข้ามาฆ่าบอสแค่นั้น เข้ามาเปิด auto แค่นี้แหละ <laughs> เนี่ย เลือดเอ่อคุณดูนะ dungeon ประจำวัน เลือดบอสเนี่ย ล้านกว่านะครับผมก็ใช้เวลาแค่นี้ง่ายๆ คือถ้าเราเลเวลสี่สิบกว่าก็น่าสู้ได้กันหมดนะครับผมนะ ก็จะได้กล่องมาเมื่อกี้อ่าได้กล่องมา ปึ๊บแล้วก็ดูครับผมว่ากล่องเนี่ยเราก็ต้องไปเปิดนะเราไม่ได้ได้ของมาเราได้เป็นกล่อง เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเปิดเดี๋ยวก่อนโหลดนานจังวะ บึงเคียร่าอยู่จนเบื่อแล้วเนี่ยบึงเคียร่าเนี่ย อ่าเข้าไปดูครับผมกล่อง นี่ต้องการเปิดกล่องวิญญาณใช่หรือไม่ปึ๊บ นี่ก็จะได้เป็น หิน option ครับผมนะ โอ้ หินนี้ดีป่ะ มันเม็ดใหญ่ครับผมนะ ใช่ไหมผมไม่เคยได้เลยใช่ไหม เนี่ยดูสิเอ่อ Max เอ็ม พี ห้าถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เยอะมากนะครับผมนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจัดเลยไหมล่ะ มาใส่กางเกงไหมเดี๋ยวผมขอดูออฟกางเกงก่อน Max เอ็ม พี สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเห็นไหมโจมตีเวทสองเอาเสียดายครับผมเนาะมันไม่ใส่เดี๋ยวรอได้ของใหม่ก่อนเราถึงจะเอาไปยัดใส่ เรื่องเยอะนะเพราะว่าสมมติว่าถ้าผมใส่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เออ ได้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ได้เพิ่มมาอีกหน่อยนึงอะคือ เอ็ม พี มันน้อยเนี่ยครับดูสิ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม เนาะซึ่ง แต่ละ skill อ่ะใช้โคตรเยอะเลยครับผม ตีไปเลยใช้ครั้งหนึ่งกดขวดครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ เออไปกลับไปดูที่ ตัว raid guild กันครับผมก็ guild เข้าที่ raid นะ ถ้าคุณอยู่กิลอื่นถ้าหัวคนหน้าเขาหัวกิลเขาเปิดเนี่ยเขาก็จะแจ้งคุณเองแหละว่าเออหลังจากเปิดเนี่ยมันมีเวลาหกชั่วโมงนะต้องช่วยกันตีให้มันตายอะไรอย่างนี้ ซึ่งนี้ก็เป็นการเปิดครั้งแรกเนาะแต่ผมลองเข้าไปมาละ ตอนนี้เหลือแค่สองชั่วโมงครึ่งเนาะซึ่ง <laughs> เนี่ยคุณดูเลือดบอสดิอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า <laughs> ดูสิ มัน ทำกันเกินไปอะครับผมเนี่ย ไอ raid guild เนี่ยผมบอกเลยมันทำกันเกินไปว่ะ เลือดบอสนะครับเป็นมังกรนะ เลือดแปดร้อยล้านครับผม ไอเลือดแปดร้อยล้านเนี่ยซึ่ง แปดร้อยล้านเนี่ยเราก็ยังพอเข้าใจได้นะมันเป็น raid guild แล้วมันแบบว่า มันเป็น raid เนี่ยคุณดูเลยแปดร้อยหกสิบสามล้านนะอ่าเป็นมังกร เลือดแปดร้อยหกสิบหกสิบสามล้านเราทำใจได้เพราะว่ามันเป็น raid guild guild หนึ่งมีสี่สิบคนเนาะ ถ้ามาทยอยกันช่วยกันลงช่วยก็อาจจะสู้ได้ ปัญหานะครับผมปัญหานะ มันตีทีเดียวเรา แตกเลยครับผมนะ <laughs> ถ้าใครจะไปยืนทำ damage ให้ได้ถ้าเกิดว่าเรายังยืนสู้ได้ก็เองมายืนฟาร์มกันได้เนาะ แปดร้อยกว่าล้านเนี่ย แปดร้อยกว่าล้านคุณคิดดูบอสเมื่อกี้บอสเมื่อกี้นี่เอ่อล้านกว่าเนาะก็เข้าประมาณ เนี่ย เนี่ย คุณดูสิ ถ้าผมไปทำไงทำไงฆ่ามันได้ ผมไม่รู้ว่ากิวอื่นนะเขาฆ่าฆ่าได้ไหม มันทำกันเกินไปอ่ะเรายังไม่ได้ทันทำ damage เลยอ่ะ มัน โอ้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  คราวนี้เราลองทำ damage ซะหน่อย มันจะหมุนโค้ดเข้าไปเนี่ย เห็นไหม ปึ๊บ ไม่ไม่อย่ามาทางนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ย เนี่ยครับผมนี่นี่แล้วจะทำยังไง ใครจะไปสู้ได้ล่ะ ดีไม่ดีเอ่อ เลเวลเจ็ดสิบทั้งกิวนี่สู้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมนะ เพราะว่า กดออกแม่งเลยงอนโมโห กิวหนึ่งมีสี่สิบคนสมมติว่าคนเมื่อกี้ผมผมเนี่ยทำได้คนละหมื่นกว่าสองหมื่นเองเห็นไหม คือกลายเป็นท้อไปละเสียเวลาในการลงเนาะ ก็เอาเอาเวลาไปฟาร์มเวลดีกว่า มันเดินตายเดินตายอยู่อย่างนี้นะครับผมมันมันไม่สามารถยืนตีได้อะเออ คือถ้ามีถ้ามีพระมีอะไรผมไม่รู้ว่า ถ้ามาแบบฟูฟูกันเงี้ยมันสามารถยืนตีได้ไหมผมว่าก็ตายอยู่ดีนั่นแหละ ขอดูพลังวันนะอุปกรณ์ อืม เครื่องประดับครับผมอ่ะ นี่ไง เลเวลเจ็ดสิบ เลเวลเจ็ดสิบเอ็ดครับผมนะ แปลว่าเลเวลที่เหมาะน่าจะเอ่อเจ็ดสิบขึ้นไปเนาะในการเข้าร่วม ตัว raid แต่คงต้องมากันฟูฟูอ่ะผมบอกเลย มากันฟูฟูอ่ะ มันสู้ไม่ได้ครับผมนะ เอาฟาร์มต่อครับผม ตอนนี้ผมเป็นเจ้าแห่งลิซ่าร์ดแมนกัปตันนะ ฟาร์มจนหน้าจะเป็นกิ้งก่าแล้วเนี่ย คือไป quest อะถามว่าไป quest สู้ได้ไหมสู้ได้แต่ว่ามันเสียเวลาครับผมมัน ม่อนเลือดมันเยอะมากเลยอะเลือดมันสี่หมื่นเงี้ยสี่หมื่นกว่าเงี้ยกว่าจะตายตัวหนึ่งโอ้โหโคตรนาน ก็เลยมาเลือกฟาร์มที่ แบบนี้มันจะไวกว่านะครับผมเนาะ ก็เนี่ยครับฝากไว้เท่านี้กับ raid guild นะครับผมใคร เผื่อใครสงสัยเอ๊ะข้างในมันเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยผมบอกเลย เอาไว้ก่อนครับผมนะ พักก่อนไอ้ raid guild เนี่ย ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ